จากประเด็นที่ใหม่ดาวิกาตัดสินใจเตรียมฟ้องชาวเน็ตใช้คำหยาบคายโพสต์ถึงตนหลังมีดราม่าละครแม่หยัววางยาสลบแมวซึ่งสาวใหม่โดนโยงไปด้วยจนชาวเน็ตด่าแรงถึงเธอ ล่าสุดพบว่ามีชาวเน็ตรายหนึ่งเคลื่อนไหวทันทีโดยโพสต์ข้อความขอโทษผ่านแพลตฟอร์ม X บอกว่าสวัสดีค่ะหนูอยากขอโทษคุณใหม่ดาวิกาค่ะที่ quote ทวิตแรงไปจนส่งผลต่อสุขภาพจิตใจ ซึ่งตอนนั้นหนูยอมรับค่ะว่าหนูไม่พอใจกับการทวิตอันก่อนที่คุณใหม่ลงประมาณว่าในฐานะนักแสดงอยากให้ละครฉายต่อไม่พอใจกับประโยคนี้มากเพราะรู้สึกว่าคุณใหม่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวเองมากๆจนไม่ได้นึกถึงการทารุณแมวซึ่งเป็นเรื่องผิดกฎหมาย จึงเป็นที่มาของการโค้ดแรงในทวิตของคุณใหม่ค่ะ ซึ่งพอเวลาต่อมาหนูเห็นว่าจริงๆแล้วคุณใหม่ได้มีการขอโทษที่อธิบายไม่เคลียร์เรื่องอยากให้ละครฉายต่อก็เลยรู้สึกผิดจริงๆจากใจเลยค่ะว่าหนูไม่ได้เห็นเลยว่าจริงๆแล้วทวิตขอโทษไว้แล้ว แล้วการที่หนูใช้คำว่าเห็นแก่ตัวมันแรงไปจริงๆค่ะหนูขอโทษคุณใหม่จากใจเลยค่ะหนูรู้สึกผิดจนให้คำสัญญาเลยค่ะว่าจะไม่ใช้คำพูดรุนแรงกับใครในโลกโซเชียลอีกค่ะ ขอโทษคุณใหม่อีกครั้งนะคะดาวเคเอชและเสียใจกับการกระทำของตัวเองมากๆค่ะจากใจเลยค่ะพอเวลาผ่านไปถึงได้มีเวลากลับมาคิดทบทวนว่าสิ่งที่หนูทำไปมันไม่เหมาะสมกับใครจริงๆค่ะไม่ว่ากับบุคคลไหนก็ไม่ควรได้รับคำพูดไม่ดีค่ะหนูขอโทษอีกครั้งค่ะ ขอโทษแฟนคลับของคุณใหม่ด้วยค่ะเข้าใจมากๆเวลาใครมาด่าดาราที่ตัวเองชื่นชอบก็ไม่มีใครโอเคอยู่แล้วซึ่งหนูขอโทษจริงๆอีกครั้งค่ะสามารถด่าหนูได้เต็มที่เลยค่ะตอนนี้หนูก็เสียใจกับการกระทำของตัวเองมากๆเช่นกันค่ะขอโทษที่ใช้อารมณ์นำเหตุผลค่ะ อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่เปิดโพสต์ชาวเน็ตร่ายยาวขอโทษใหม่ดาวิกาหลังมีกระแสข่าวเตรียมฟ้อง ข่าวที่เกี่ยวข้องเปิดโพสต์ชาวเน็ตร่ายยาวขอโทษใหม่ดาวิกาหลังมีกระแสข่าวเตรียมฟ้องซิ่งสุดระทึกในโตโยต้าแกโซโอเรซซิ่งไทยแลนด์ 2024 สนามที่ 4 เชียงใหม่นัดมีเรียโพสต์ภาพขาวดำใส่อีโมจิหัวใจเพื่อนดาราคอมเมนต์ส่งใจรัวๆลิซ่าปังไม่ไหวขึ้นปกวานทีแฟร์ถูกยก1ใน 12 ผู้มีอิทธิพลในวงการบันเทิงโลกบอใบไม้ออ่างสอเสือพอพานออ่างลอลิงออเดอร์เพิ่มสั่งดำเนินคดีกอไก่รอฤสอฤษีออ่างนอหนูงองูคอควายทันทคาตฟิล์มรัฐภูมิข้อหาพยายามฉ้อโกงมอเตอร์เอ็กโป 2024 ปลูกกับอุตสาหกรรมยานยนต์ค่ายรถยนต์เข้าร่วมงาน 42 แบรนด์สมพรเผย 2 เรื่องดีแม้กระแสไทยแลนด์ลีกไม่ปังตาม คาดเหตุดาวดังแห่เล่นลีกนอกอ่านคลิปเสียงรีดเงิน 20 ล้านบอสปันเข้าข่ายตบทรัพย์หรือไม่ขายยากไม่พอยังถูกกดราคารถเจลุยตลาดรถมือสองตั้งราคาขายเองได้คนซื้อไม่เจอรถโจรรถซากคนดูยิ้มตามตะวันฉายแชมป์โลกมวยไทยตอบทันควันหลังโดนถามหนูสวยไหมคลิป ตามข่าวก่อนใครได้ที่ เว็บไซต์ www.thairath.co.th Line Official ไทยรัฐ